การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ดาวพระราหูเนี่ยจะทำการย้ายเรือนนะครับ จากในเรือนของภพพันธุมาอยู่ในเรือนของภพศาสตร์ชะของชาวลัคนาราศีมังกร แต่ในช่วงท้ายๆเนี่ยนะครับ ก็คือก่อนที่ดาวพระราหูจะย้ายคือณวันปัจจุบันนี้เลยนะ เรื่อยไปจนกระทั่งวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมช่วงเช้าๆเลยนะครับ พระราหูเองเนี่ยนะครับ ก็จะเหมือนเป็นตัวดึงนะ ดึงทำให้ดึงจิตใจอ่ะนะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยมีความที่เรียกว่าต้องการนะ ที่จะทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ เช่นว่าซื้อของเข้าบ้านนะ ซื้อของใหม่เข้าบ้านอย่างเงี้ยนะครับยังมีอารมณ์ในลักษณะแบบนี้อยู่นะครับ ซึ่งจะกระตุ้นหนักหน่วงหน่อยนะ สมมติในเรื่องของใหม่ๆเนี่ยนะ กรกฎาคมสิงหาช่วงท้ายๆเนี่ยนะครับ ดาวพระราหูจะทำการกระตุ้นนะ ทำให้เกิด ความอยากนะเช่นอยากจะได้รถใหม่นะ ซึ่งไอ้เรื่องของรถใหม่ของใหม่เข้าบ้านเนี่ยนะ มา มาตั้งแต่ช่วงต้นต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับ และนี่คือช่วงท้ายของเขาแล้วนะ ถามว่า ถ้าเปลี่ยนใหม่ ถ้าซื้อใหม่ สิ่งดีๆเข้ามาใหม่ๆแบบนี้มันดีไหม ก็ถือว่าดีนะ ได้ใช้ประโยชน์นะครับ ได้ใช้ประโยชน์จริง แต่ว่ามันจะเสียทรัพย์หน่อยแหละนะ เพราะว่าดาวพระราหูเองเนี่ย เดิมทีแล้วเนี่ยนะ ก็ถือเป็นเจ้าเรือนของภพกระดุมพระของดวงชะตาลัคนาราศีมังกรดังนั้นกระดุมพระแปลว่าเงินนะ ไอ้เงินเนี่ยมันมันยังหมายถึงว่าพอใช้จ่ายอะไรไปมันได้ของสมหวังสมใจ เพราะมันได้ได้ของสมใจแต่มันต้องเสียทรัพย์นะ เพราะฉะนั้นในช่วงนะกรกฎาคมสิงหาเนี่ยก็เรียกเสียทรัพย์ซื้อของใหม่ เสียทรัพย์ซื้อบ้านใหม่ เสียทรัพย์ซื้อรถใหม่ เสียทรัพย์เปลี่ยนปรับปรุง เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับกลับเข้ามาให้กับดวงชะตานะ นอกจากเรื่องเหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับดาวพระราหูในช่วง อย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ ก็ทำหน้าที่เลยว่าเหมือนใครมีบุตรนะ มีบุตรมีหลานเราก็จะเอ็นดูเป็นพิเศษนะครับ จะเอ็นดูเขาเป็นพิเศษนะ มาขอร้องนะ ลูกหลานๆมาขอร้องขอความช่วยเหลืออะไรก็ตามแต่นะครับ แล้วก็มักจะช่วยเหลือทั้งสิ้นนะ เช่นว่ามาขอทรัพย์เพื่อไปเรียนต่อเนี่ยเราก็ช่วยไป มันเป็นสิ่งจำเป็นไง เพราะฉะนั้นการเสียทรัพย์แบบนี้มันไม่ได้สิ่งที่ไม่จำเป็น มันเป็นทรัพย์ทรัพย์จำเป็นที่ต้องเสียต้องจ่ายอย่างเงี้ยนะครับ อ่า อย่าบุตรหลานนะครับ มีปัญหานะทางการเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับมา ขอความช่วยเหลือเราเราก็ช่วยไปอย่างนี้นะครับนอกจากบุตรหลานแล้วหมายถึงบริวารลูกน้องนะลูกน้องในที่ทำงานอย่างบางครั้งเนี่ย ความเห็นบางสิ่งบางอย่าง เราก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือนะนะครับมาอย่างเช่นเขาจะทำงานอะไรก็ตามแต่เราให้เขาเสนอผลงานมาผลงานเขาไม่ดีแล้วคอยปรับปรุงแก้ไขดังนั้นผลงานของบริวารลูกน้องเนี่ยอาจจะไม่เข้าฝักเข้าทางนะครับเราไปปรับปรุงนิดหน่อยนะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับดันเขานิดหน่อยอย่างเงี้ยนะมันก็จะทำให้เขาปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ทำอะไรสิ่งดีๆเหล่านั้นนะครับได้นะเขาเรียกว่าเป็นตัวแบ็คหลังนะคอยช่วยเหลือปัญหาต่างๆให้กับบริวารทั้งหลายนะครับนี่ดาวมันก็จะกระตุ้นมาในอารมณ์แบบนี้นะครับนี้พอมาสิงหากันยาตุลาแล้วนะนี่มาช่วงท้ายๆแล้ว ช่วงนี้นะครับพระราหูก็จะทำการกระตุ้นหนักขึ้นนะครับมีกระตุ้นหนักขึ้นคราวนี้มันไม่ใช่ของใหม่แล้วนะมันเป็นการแบบบางทีคนในครอบครัวนะเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องมันจะเปลี่ยนเรื่องนิดนึงคนในครอบครัวเดือดร้อนนะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เราพ่อแม่แฟนนะเดือดร้อนมีความเดือดเนื้อร้อนเนื้อร้อนใจอะไรต่างๆนานาเราก็ต้องเข้าไปร่วมคิดนะร่วมไปแก้ไขร่วมไปช่วยเขาไปไปแก้ไขปัญหาให้เขาอีกแล้วอะนะครับอ่ามันก็จะเป็นแบบนี้ไปนะครับบางที อ่าเราอยู่ที่ไกลนะบางคนเดินทางไปต่างประเทศอยู่ต่างถิ่นต่างแดนอยู่มานานแล้ว นะคิดถึงบ้าน มันก็เป็นช่วงจังหวะอารมณ์คิดถึงบ้านนะครับพอคิดถึงบ้านอยากกลับมาหานะติดต่อหาช่องทางติดต่อหาญาติพี่น้องพอติดต่อกลับไปปุ๊บเป็นยังไงล่ะครับอ่าบางจังหวะดีจังเลยนะเขากำลังต้องการความช่วยเหลือนะครับอาจจะเป็นแค่แง่คิดก็ได้นะต้องการความช่วยเหลือต้องการแง่คิดอะไรต่างๆมาเราก็โทรไปเป็นที่ปรึกษาเขานี่นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าถ้าเป็นการช่วยเหลือคนที่เคยช่วยเหลือเราอะนะก็ถือเป็นบุญกตัญญูไปนะเพราะยังไงตัวดาวพระเสาร์เองของชาวมังกรก็มาอยู่ในเรือนของภพกดุมภะอยู่แล้วอะนะนั่นเราก็ต้องก็เรียกว่า เราจะมีความทุกข์หน่อยนะทุกข์ใจในเรื่องของการหาเงินหาทองหาทรัพย์นะรวยก็รวยมากนะอ่าถ้าทุกข์ก็ทุกข์มากเช่นเดียวกันมาพร้อมๆกันนะครับมาจากดาวพระเสาร์เลยนะนี่เสาร์ส่งกำลังถึงพระราหูเนี่ยนะก็เลยทำให้ว่าอ่าเราอาจจะต้องเดือดร้อนนะในเรื่องของการช่วยเหลืออ่าครอบครัวของเรานะบางทีอยู่ไกลๆกันครอบครัวโทรมามีปัญหานู่นนี่นั่นนะพ่อแม่โทรมามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับภายในบ้านนะเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียเนี่ยเบาๆนะถ้าคนผู้นั้นนะเราก็จะแค่เบาๆเครื่องใช้ไฟฟ้าของบุปการีเราเสียนะเราก็ต้องหาช่างไปซ่อมนะเปลี่ยนแปลงให้ใหม่เนี่ยนะครับ อ่าต้องทำการปรับปรุงสถานที่รอบบ้านเนี่ยนะครับอ่าก็เราก็ต้องไปช่วยเขาซ่อมเขาทำนะก็จะมีอะไรหลายๆอย่างแบบนี้แหละครับมาให้ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยมาร่วมคิดนะร่วมใช้จ่ายเงินด้วยนะอ่าไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียวนะครับเพราะนั้นจะมีเหตุในเรื่องของการเอาเงินช่วยเหลือนะก็ตีเป็นบุญกตัญญูไปนะจะได้สบายใจนะจะได้ไม่ต้องทุกข์ใจเอ๊ะทำไมมีแต่เรื่องเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์นะช่วงก่อนดาวพระราหูจะย้ายเนี่ยนะเราก็ตีไปว่าเป็นถือว่าการทำบุญครั้งใหญ่แล้วกันนะช่วงจังหวะการทำบุญครั้งใหญ่ของชะตาชีวิตนะจะได้ทำให้เรารุ่งเรืองเจริญเติบโตก้าวหน้าไปเรื่อยๆอ่ะนะนี้พอนอกจากเรื่องเทาๆขุ่นๆแบบที่เราไม่อยากฟังไปแล้วเนี่ยนะครับมีเรื่องดีๆไหม ก็ต้องมีเรื่องดีๆเช่นเดียวกันนะครับอย่างดาวพระราหูกระดุมพระนะกระดุมพระอยู่ในภพพันธุนะอ่าทำให้แบบว่าชาวมังกรเนี่ยอยากจะเริ่มต้นนะอยากจะเริ่มต้นที่จะหาทรัพย์ใหม่นะครับ เรียกว่าเริ่มต้นแบบมาเราพยายามอ่ะบางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้เราไม่รู้จักว่าจะลงทุนอะไรอย่างไรดีนะครับแต่ชาวมังกรเองเนี่ยสามารถอดทนต่องานหนักงานยากลำบากนะครับได้อยู่แล้วนะครับมังกรเองก็เรียกว่า ฝ่าฟันอุปสรรคนะครับในการที่จะเริ่มต้นนะครับในการทำธุรกิจตัวใหม่ในการทำผลงานใหม่ๆนี้ก็ได้นะครับให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้อย่างดีนะครับแต่การเริ่มต้นอะไรของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงที่ดาวพระราหูจะย้ายเรือนเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคหน่อยนะมีความ วุ่นวายมากหน่อยนะครับบางครั้งทำให้ก่อเกิดในเรื่องของความคิดเห็นบางอย่างที่ไม่ตรงกันนะครับอย่างเช่นว่าเราจะไปทำธุรกิจส่วนตัวบริษัทรู้ไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับบริษัทรู้แล้วเดี๋ยวจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะกับดวงชะตานะอยากจะไปทำธุรกิจส่วนตัวนะให้นายรู้ไม่ได้นะเดี๋ยวจะเกิดความเสียหายอย่างนี้เช่นเดียวกันนะครับรวมถึงว่าถ้าทำงานประจำอยู่เนี่ยบางครั้งในมุมมองในเรื่องของแนวความคิดในการทำงานนะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่นะภายในองค์กรเนี่ยอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่สอดคล้องกันนะครับทำให้เกิดว่าต้องถกเถียงกันบ้างนะครับอืมทีนี้มันพอเรารู้ว่าจะต้องถกเถียงกันนะเถียงไปก็เหนื่อยเปล่านะเถียงไปก็เหนื่อยเปล่าเราใช้หลักการของเหตุผลดีกว่านะว่าทำอะไรยังไงก็เรียกว่าอธิบายแบบนอบน้อมอ่ะนะครับแล้วชาวลัคนาราศีมังกรก็จะได้ใจนะไม่ใช่ว่าเถียงไปหัวหน้ามามีปัญหากับเราแล้วเราไม่ได้ใจหัวหน้าไม่ใช่นะอ่าเรียกว่าได้ใจนะครับนะได้แนวทางเขาเขาก็จะยอมรับนะแต่ก่อนที่จะยอมรับเนี่ยก็ต้องหาเหตุผลไปแย้งนะอ่าเหตุผลไปแย้งหน่อยนะครับแล้วสิ่งดีๆมันถึงมาจะเกิดขึ้นนะนะเพราะนั้นจะทำอะไรมันไม่ใช่ว่าจะสำเร็จได้โดยง่ายนะจะต้องอ่าสำเร็จได้โดยใช้ความพยายามนิดหนึ่งนะครับอย่างการลงทุนทำนะเปลี่ยนแปลงทำร้านทำธุรกิจเพิ่มเติมก็ต้องใช้ทุนทรัพย์นะก็เลยเป็นช่วงตึงมือเลยแหละนะครับตึงมือในเรื่องของการใช้เงินบริหารจัดการทางการเงินนะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องจัดการทางการเงินให้ดีๆนะในช่วงก่อนที่ดาวพระราหูจะย้ายเนี่ยนะครับแม้จะเห็นว่าความสั่นสะเทือนนะของกระเป๋าตังของเราเนี่ยนะของ ธนาคารของเราเนี่ยอาจจะ ล่อยหลอนะครับหมดลงไปได้นะครับในช่วงจังหวะนี้นะครับดังนั้นเป็นตัวกระตุ้นหลายอย่างนะทั้งเรื่องคนในครอบครัวทั้งเรื่องทรัพย์ของตัวเรานะครับทั้งเรื่องแนวความคิดที่มันวุ่นวายสับสนไปหมดมีแต่เรื่องวุ่นวายภายในบ้านนะเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับญาติญาติพี่น้องนะครับคนรอบข้างคนรอบตัวอารมณ์ประมาณอย่างนี้นะครับมันจะเกิดขึ้นแต่ถามว่า ตัวดาวพระราหูเองเนี่ยนะครับมาทำให้ ตัวชาวมังกรเนี่ยเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะหรือว่าสูญสิ้นไหมไม่ใช่นะมันมันจะต้องเกิดเรื่องร้ายก่อนนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะเกิดเรื่องดีนะอย่างสมมติจะไปก่อสร้างทำอะไรเงี้ยนะเสียเงินเสียทองสร้างเห็นไหมเกิดเรื่องร้ายแล้วนะแล้วได้สร้างสำเร็จนะได้ร้านสำเร็จได้บ้านสำเร็จได้รถสำเร็จนี่นะได้งานสำเร็จได้ธุรกิจสำเร็จนะครับมันมีความสำเร็จต่างๆนั้นกลับเข้ามาให้กับชาวมังกรด้วยนะครับมังกรเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในลัคนาที่หาทรัพย์เก่งหาเงินเก่งนะเพราะว่ามีความอดทนในการทำงานไงงานอะไรมีเข้ามาฉันก็ทำหมดฉันก็ลุยหมดนะฉันก็สู้หมดนี่ มันก็เลยสำเร็จในทุกๆอย่างนะครับแต่ช่วงจังหวะนี้เขาเรียกว่าเหนื่อยในเรื่องของ ความคิดหน่อยนะบางทีอยู่บ้านเนี่ยหน้าหน้าเปลี่ยนนะต้องบอกคู่ครองคนรักแล้วนะว่าเนี่ยโดนทำนายมาแล้วนะว่าอยู่บ้านฉันจะหน้าดุๆหน่อยนะจากเดิมก็หน้าดุอยู่แล้วหน้าเครียดอยู่แล้วเนี่ยนะครับอ่าก็จะเครียดมากหน่อยดุมากหน่อยนะครับแล้วก็อ่าให้มังกรพยายามผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายหน่อยนะแล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นเพราะไงสิ่งที่ลงทุนไปมันไม่ได้เสียหายไปไหนหรอกนะครับมันก็กลายกลับกลายมาเป็นทรัพย์นะให้เห็นผลดีผลกำไรต่างๆนะครับย้อนกลับเข้ามาสู่มังกรในอนาคตนั่นเอง สิ่งใดที่กระทำด้วยความไม่ประมาทสิ่งนั้นจะทำออกมาได้สำเร็จเสมอ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยคุ้มครองทุกๆดวงชะตาให้มีแต่ความสุขมีความร่มเย็นมีความร่ำรวยตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ด้วยเทอญ